สวัสดีชาวบลิส วันนี้มาถึงราศีกุมภ์แล้วเนาะ ว่ามาดูกันสิว่าราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในตอนนี้ พี่ได้อัญเชิญพระแม่อุมา นะคะ และก็พระกุมารทองมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีกุมภ์ค่ะ พระแม่อุมาเนี่ยหลายท่านคงรู้อยู่แล้วว่าท่าน ให้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรัก นะ ส่วนกุมารทองเนี่ยจะเป็น นิสัยขี้เล่นเอาแต่ใจรักสนุก นะคะ แต่ก็เป็นเด็กดีว่าง่ายๆ ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าพระแม่อุมากับ พระกุมารทองนะคะ กำลังจะมาบอกอะไรกับชาวกุมภ์ของเรากันบ้างค่ะ มาดูเลย ชาวกุมภ์เนี่ย ดูแล้วจากไพ่เนี่ยจะพบว่าคุณดูจะมีความเพียบพร้อม ทางด้านการเงิน การงาน มีเงินมีทอง ดูแบบสุขสบาย ในทุกอย่างเลยมีเพื่อนฝูงไปเที่ยวสังสรรค์สนุกสนานปาร์ตี้ ดูจะมีความสุขมากนะ แต่ ลึกๆแล้วเนี่ย คุณนะขาดบางอย่างในที่นี้คือคุณ เหมือนอยากได้ ใครมาเติมเต็มหัวใจของคุณ เพราะคุณเคย จบ หรือเจ็บกับความรัก จากคนที่เจ้าชู้มากรักมาแล้ว อันเนี้ยชาวกุมภ์เคยโดนแบบอกหักมาเนาะ คุณก็เลยอยากมีใครเข้ามาเติมเต็มหัวใจ แต่การเงินการงานคุณดีมากนะ แต่พระแม่อุมากับกุมารทองท่านบอกว่าชีวิตคุณกำลังจะเริ่มมีการเปลี่ยนและ เพราะ ถ้า ชาวกุมภ์นะคะ คืออดีตเคยจะแบบเศร้าหมองอยู่ อยากให้คุณรีบ เลิกหายเศร้าซะ และมาเริ่มดูแลตัวเอง เข้ามาเนี่ยสังสรรค์กับเพื่อนฝูงให้ตัวเองมีความสุขเยอะๆ เปลี่ยนแปลงนะคะ รักษาสมดุลตัวเอง ปรับสมดุลตัวเองนะคะ มาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งตัวดูดี ดูสวย ดูหล่อขึ้นน่ะ ทำตัวให้ดูสวยดูหล่อ แบบทำตัวให้ดี เลิกจากไอ้สิ่งเศร้าๆ คิดว่าชาวกุมภ์เลิกเศร้าได้แล้วเนาะ เสร็จแล้วเมื่อคุณ แต่งตัวดูดีดูสวย ดูแบบมีความสุขอะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนมามอบความรักให้คุณ คุณจะเจอเขาคนนั้นจากการติดต่อประสานงานในงานนะคะ หรืออาจจะเจอเขาแล้วนะ เขาคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจคุณเสมอเลยนะ คนเนี้ย เขาคอยอยู่ข้างๆคุณตลอด และคุณจะได้เริ่มความสัมพันธ์กับเขา อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป และความสัมพันธ์เนี้ยมันดีด้วยนะ และจะงดงาม คิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี อันเนี้ย ชาวกุมกำลังจะได้ พบคู่ คนรักในไม่ช้านะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณต้องปรับปรุงพลังงานตัวเองให้ดี ให้สวยให้หล่อ ให้ดูดีมีความสุขนะ และคุณจะได้รับพลังงานจะเจอคนที่ดีเข้ามา แน่นอน ไพ่นางฟ้ากำลังบอกคุณว่า คุณปรารถนาสิ่งใดเนี่ย คุณจะได้ตามปรารถนาเลย เพราะนางฟ้ากำลังจะทำให้คุณสมหวัง In the near future ในอีกไม่ช้านี้จริงๆด้วยคุณจะสมหวังนะ ไพ่ดอกไม้คือ ดอกคาเมเลียนะคะ เป็นดอกที่บอกว่าโชคชะตากำลังทำให้คุณเนี่ย นำความรักใหม่มาหาคุณจ้า โอ้โห ช่างเป๊ะปัง ส่วนไพ่พระพุทธศาสนาของพี่นะคะ ก็ มาเตือนเรื่องอยากให้น้องเนี่ยมีสัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัมมาสติ ก็คืออยากให้แบบ มีสติกับทุกเรื่อง ไม่ใช่แบบว่า ความรักมาเราก็จะแบบว่าเต็มที่ คืออยากให้ ใช้ประสบการณ์ ที่ผ่านมา ตัดสินใจอะไรด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ทุกอย่างทำด้วยความ เขาเรียกอะไร ไม่นึกไต่ตองอ่ะ ไม่มีสติอ่ะ อยากให้ทำอะไรด้วยความมีสติด้วยนะ ตรงนี้อยากให้มีพื้นฐานตรงนั้น และไพ่อีกอันหนึ่งคือไพ่มาร คือคู่ชีวิต หมายถึงว่า คนที่ทำให้คุณเจ็บจบไปแล้วนั่นน่ะ มากำลังสอนบทเรียนให้คุณใช้ชีวิตในการ รู้จักคำว่ารัก พี่มองว่าอย่างนั้นนะ คุณจะรู้ว่าการเสียใจการอกหักมันเป็นยังไงถูกปะ แล้วคุณก็จะ รักเป็น และอีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเวรกรรมด้วย คุณได้ชดใช้เวรกรรมนั้นไปแล้ว มันมีสองมุมนะ คือดังนั้นมีทั้งเรื่องเวรกรรมกับเรื่อง มันเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเนี่ย รู้ว่าการใช้ชีวิตคู่ต้องทำแบบไหน จะดำเนินแบบไหนให้ใช้ชีวิตคู่ได้อย่างดีนะคะ ต่อไป คำว่า grateful นะคะ ก็คือ มันเป็น จะบอกว่าพี่กำลังจะบอกว่ายินดีด้วยนะคุณดูเป็นคนงดงามมีความสุข สู้ๆนะจ๊ะน้องๆส่วนไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศกำลังบอกว่าอยากให้คุณตระหนักรู้ในความเป็นจริง ก็อย่างที่บอก อะไรที่ มันจบไปแล้วมันก็คือเป็นเรื่องของเวรกรรมมันเป็นของโชคชะตาที่เราแก้ไขไม่ได้เนาะ มันเป็นหลักสัจธรรมดังนั้นเนี่ย จบไปแล้วเริ่มใหม่จ้ะ เริ่มใหม่ทำชีวิต จงจบกับอดีตให้หมดไปเลยตัดให้ขาด เหลือแต่สิ่งที่เราคิดว่ากลับไปพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำ เจอในอดีตเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างดีกว่าเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนแค่นั้นแต่เรื่องไม่ดีให้ทิ้งไปหมดเลย ตัดให้จบ นะคะ ชาวกุมภ์พี่มองว่าคุณจะได้พบรักใหม่ที่ดีแน่นอน ขอให้มีความสุขกับรักใหม่และประคองรักใหม่ให้ดีจนเป็นครอบครัวที่มีความสุขต่อไปในอนาคตนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆค่ะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า